นะครับนักเรียนระหว่างแต่ละเต็นท์เนี่ยให้นักเรียนกั้นเขตของตัวเองด้วย นะครับแต่ละเต็นท์เนี่ยให้กั้นเขตของตัวเองด้วย และถ้าทำเสร็จแล้วให้เคลียร์ความสะอาด นะครับหมู่ไหนทำเสร็จแล้วให้เคลียร์ความสะอาด
อ้าว
ไม้ไผ่ที่ไม่ได้ใช้
ตาบอดไหมน่ะ
ไม้ไผ่ที่ไม่ได้ใช้ ให้นำไปไว้หลังห้องครูทิมนะครับห้องพละนะครับ ไม้ไผ่ที่ไม่ได้ใช้ไปไว้ใต้ต้นมะขามป้อม
วันนี้ถ่ายรูปหน่อยหันหน้ามา 1 2 3สวยมากค่ะ
นะครับ ไม้ไผ่ที่ไม่ใช้ไปไว้ใต้ต้นมะขามป้อมนะครับ นะข้างห้องครูทิมนะห้องพละนะครับ
มาถ่ายรูปหน่อยอ่ะ
ห้องไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะเอาไปไว้นู่นเลยนะครับ
อันนั้นมา1 2 3อีกรูปหนึ่ง1 2 3เธอไม่ชูมือชูนิ้วเหรอ
นะครับ นักเรียนนะครับแต่ละเต็นท์ที่สร้างเสร็จแล้วให้ทำเส้นแบ่งเขตของใคร
1 2 3กันทการมา1 2 3
นะครับ
ยิ้มหน่อยดิ1 2 3
นะระหว่า งเต็นท์มันมีหลักอยู่แล้วนะครับให้นักเรียนทำเส้นแบ่งเขต
โอเค
ของตัวเองด้วยนะครับและเคลียร์ขยะเก็บเศษไม้เศษไม้ไผ่ นะครับ นะ เคลียร์เศษไม้เศษไม้ไผ่
ใช่คนนี้ มันก็จะไปห้องวิทย์แล้ว
ทำเร็วๆนะโตแล้ว นะนักเรียนมีคนบอกว่าครู หนูจะทำอะไรก็ได้หนูโตแล้วทำเร็วๆเลยนะ
พระมหากษัตริย์
แล้วทำไงก็ได้โตแล้วเร็วๆ ไม้ไผ่ที่ไม่ใช้แล้ว ให้เอาไปรวมไว้ข้างห้องครูทิม ใต้ต้นมะขามป้อมนะครับเอาติดห้องครูทิมนะไม่เอาติดห้องน้ำนะ ข้างห้องครูทิมติดต้นมะขามป้อมนะ ไม้ไผ่ที่ไม่ใช้แล้วนะ
ลูกเสือเสร็จแล้วเหรอเนี่ยหมู่เนี้ย
เสร็จแล้ว
โอ้โห
กำลังจะทำที่วังจันทร์อยู่ครับ
ไวมาก ที่วางจาน
นะครับนะชั้นไหนหมู่ไหนทำเสร็จแล้วนะครับนะเคลียร์ความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับทำที่เก็บจานชามนะหลุมเปียกหลุมแห้ง นะเมื่อกี้ครู Charming Na สอนในหมู่หมดแล้วนะครับจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ
หมู่นี้แล้วผ้าใบหามายังไปหายัง
นักเรียนสร้างให้ได้มาตรฐานนะคืนนี้ลมแรงนะ
ไม่มีผ้าใบ
ได้ข่าวว่าพายุจะเข้านะครับ
อะไรก็ได้ที่มันชดเชยผ้าใบได้อะถุงอะไรอย่างเงี้ย
นะ ได้ข่าวนะพยากรณ์อากาศบอกว่าพายุจะเข้านะเดี๋ยวลมแรงนะเต็นท์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถึงแล้วเต็นท์ปลิวหมดนะครับนะต้องมาทำใหม่นะ
โอ้โหไม่หาเลยอะ
เยอะไม้นี่ไม่แข็งแรงมากเลย นี่เธอนี่ค่าขาดเลย มี
เอามีดสิลูกมีดมีดมีดเอออ่ะ
ดึงเลย เย่แล้ว
อ่ะกลุ่มนี้บ๊ายบายครูหน่อย เออไปดูคลิปของครูด้วยนะ
ค่ะกูต้องซูมไปฝั่งนู้นค่ะ ไปนู่นค่ะ
อ่ะจัดไป แล้วเพื่อนไม่ไปช่วยเหรอ เออ เพื่อนไม่ไปช่วยเหรอ
นะครับนะหมู่ไหนเสร็จแล้วพักผ่อนใต้ในเต็นท์ได้เลยนะ แต่มีหมู่หนึ่งนะครับนะสร้างเต็นท์นะ
มาถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อยถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อย
เต็นท์น้อยคอยรักนะครับนะ
ถ่ายรูปหนึ่งสองสามสามสามโอเค
ถ้าเต็นท์นี่อย่างกับนะมีปีกนกอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ข้างในเนี่ยโล่งเลย นะครับ นะหมู่นี้เนี่ยเขาบอกเขาโสดทั้งหมู่เลยนะ ครูมีมา มีดครูนี่ระวังนะใช้ระวังนะเดี๋ยวมันคมนะ มันบาดมือเอาแล้ววางลงไปล้มแทงไม่เอานะ เราเอาไม้ท่อนเนี่ยไม้ท่อนมาให้ครูทีมทำสมอนะครับ
มาถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามสามโอเค
ฐานิกาไปยืมค้อนของน้องป .4 ป .5 เนี่ยเข้าค้อนมาไปเอาค้อนมา จะได้ทุบได้นะ
น้องๆบ๊ายบายคุณหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ฮะ ชื่ออะไร
ปวีนาค่ะ
ปวีนา5 บาทโอเคค่ะ
ไปถามเขาก่อน
ประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ยุวชาติหน่วยที่2ประกาศตามหามีดใครเอามีดของยุวชาติไปเอาไปคืนด้วยนะ
ชื่ออะไร พุทธเนศ 5 บาท
เป็นมีดปลายแหลม เป็นมีดปลายแหลมนะ
วิปะค่ะ
ที่คนไหนยืมไปนะครับใช้เสร็จแล้วเอาไปคืนน้องด้วยน้องกำลังรออยู่เต็นท์สีเขียวนะครับ
ทีมนี้ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสามสามสามโอเคบ๊ายบาย
ข้างๆเต็นท์สีเขียวนะครับเนาะ พี่คนไหนยืมไปแล้วนะใช้เสร็จแล้วเอามีดไปคืนพี่เขาด้วยนะครับเนาะ
ยังไม่ถึงเลย ลูก ยุวะหมู่นี้หนึ่งสองสามสวยมาก บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ให้ครูถ่ายรูปให้ไหม มา
เข้ามาค่ะข้าวหอม จริงแล้วค่ะ
โอ้โหเย็นสบายเลย ทุกคนถ่ายรูปหน่อย